เกมลองให้นะครับผมวันนี้เราได้ไปทำการทดสอบเรื่องที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้กันพอสมควร นั่นก็คือน้ำมันถ้าเกิดว่าเราทำการเติมจากต่างปั๊มกันคนละยี่ห้อกันเนี่ยมันจะได้ระยะทางที่แตกต่างกันหรือเปล่า อันนี้ส่วนตัวก็สงสัยนะครับ เราเลยไปทำการทดสอบแล้วก็เอาผลมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกัน โดยน้ำมันเนี่ยเราจะทำการทดสอบโดยไปเอาน้ำมันมาจากทั้งหมด 3 ปั๊มด้วยกันนะครับ โดยเราจะไปซื้อเอามาใส่ถังเตรียมเอาไว้หลังรถถังละ 20 ลิตรแบบนี้นะครับ ซึ่งทุกถังที่เราเติมเข้าไปเนี่ยอันนี้จะเติมทันทีเมื่อไฟส้มขึ้นแจ้งเตือนน้ำมันนะครับ เมื่อเติมเข้าไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็จะได้น้ำมันเพิ่มขึ้นมาประมาณครึ่งถังแบบนี้ ลองวัดให้ดูว่าเมื่อวิ่งผ่านไปทุกๆ 50 100 150 แล้วก็ 200 กิโลเนี่ยน้ำมันแต่ละยี่ห้อเนี่ยอันนี้ลดลงไปขนาดไหนนะครับ ซึ่งเอาจริงผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยอันนี้ก็จะดูใกล้เคียงกันอยู่เหมือนกันนะเนาะ ส่วนระยะทางที่ได้จากน้ำมันแต่ละปั๊มเนี่ยอันนี้ก็คือน้ำมันปั๊ม A จะได้อยู่ที่ 229.7 กิโลเมตรนะครับ ปั๊มน้ำมัน B อยู่ที่ 227.5 กิโลเมตรนะครับ ส่วนปั๊มน้ำมัน C เนี่ยอันนี้จะอยู่ที่ 202.7 กิโลเท่านั้น เห็นแบบนี้แล้วเฮ้ยนี่ไงมีผลจริงๆใช่ไหมระยะทางมันน้อยกว่าหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือก็ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เพื่อนๆคิดนะครับ เพราะว่าไอตัวปั๊มน้ำมัน C อันนี้เนี่ยคือเราก็ได้ลองทำการทดสอบอีกหนึ่งรอบเหมือนกันนะ ระยะทางที่ได้ออกมาเนี่ยอันนี้ขึ้นไปกระโดดสูงถึง 247.2 กันไปเลยนะครับ ซึ่งสาเหตุที่การทดสอบของเราเนี่ยมันได้ตัวเลขออกมาแตกต่างกันขนาดนี้เนี่ยอันนี้ก็จะเกิดจากเรื่องของลักษณะการขับขี่ แล้วก็สภาพจราจรที่แตกต่างกันออกไปนะครับ โดยครั้งที่วิ่งได้ 202.7 อันนี้เนี่ยก็จะเกิดจากการที่สภาพจราจรเนี่ยค่อนข้างที่จะแออัด แล้วก็มีการเร่งแซงต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ แต่พอเป็นครั้งที่ได้ถึง 247 เนี่ย อันนี้ด้วยความที่ความเร็วของรถเนี่ยจะถูกจำกัดเอาไว้อยู่ที่ไม่ถึง 100 นะครับผม ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยจะทำให้ระยะทางที่ได้ขึ้นมาเนี่ยกระโดดสูงขึ้นไปเกือบเกือบ 250 กิโลกันไปเลย จากน้ำมัน 20 ลิตรที่เติมนะครับ โดยการทดสอบครั้งนี้เนี่ยเราขับไปรวมทั้งหมดกว่า 1,865 กิโลเมตรนะครับ เติมน้ำมันไปทั้งหมดเนี่ยคือ 7 รอบ รวมกว่า 130 ลิตร ค่าที่ได้ในแต่ละรอบเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเลยนะครับ โดยรอบที่ได้ระยะทางต่างไปเยอะๆเนี่ยอันนี้น่าจะมีปัจจัยที่สำคัญกว่าน้ำมันจากปั๊มไหนเนี่ยก็คือเรื่องของลักษณะการขับขี่นั่นแหละ ซึ่งรอบที่เราขับได้ระยะทางใกล้เคียงกันเนี่ยเราจะได้ขับตามวิธีที่มีการแนะนำต่อๆกันมาว่าขับแบบไหนเนี่ยที่มันจะประหยัดกัน คือจะมีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันนะเนาะ อันแรกเลยเนี่ยก็คือไม่เร่งแรงไม่ขับขี่กระชากนะครับ แล้วก็เรื่องที่2เนี่ยก็คือจะเป็นการรักษาความเร็วให้ค่อนข้างคงที่นะครับ ปล่อยรถไหลให้ได้มากที่สุด อย่าเน้นว่าเอ้ยรีบขับไปแล้วไปกระทืบเบรกเอาข้างหน้า แล้วก็ข้อที่3เนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเร็วนั่นเองนะครับ โดยรอบที่เราขับได้น้อยที่สุดเนี่ยอันนี้ก็จะไม่ได้เป็นไปตามที่ว่ามาเลยนะ คือทั้งฝนก็ตก รถก็ติดเบรกบ่อย เร่งบ่อย แล้วก็ยังต้องพยายามทำความเร็วด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จะบอกว่าการใช้น้ำมันจากปั๊มคนละยี่ห้อกันเนี่ยจะได้ระยะทางที่แตกต่างกันออกไป ตรงนี้จากผลการทดสอบของเราที่ได้ออกมาเนี่ยก็ดูแล้ว น่าจะไม่ได้เป็นแบบนั้นสักเท่าไหร่นัก เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังต่อละกันว่าเนี่ยเรามีการกำหนดปัจจัยต่างๆ เอาไว้เป็นอย่างไรบ้างนะ อันแรกเลยเนี่ยก็คือจะเป็นตัวของรถนะครับ อันนี้เราจะขับด้วยรถ Pajero นะครับ อันนี้ก็จะมีอายุอานามที่นานในระดับหนึ่งแล้วนะครับผม อัตราการใช้น้ำมันนอกเมืองเนี่ยอันนี้จะอยู่ที่ราวๆ 11.5 กิโลลิตรนะครับ ซึ่งเส้นทางการทดสอบของเราเนี่ยอันนี้จะเป็นถนนมอเตอร์เวย์นะครับ โดยวิ่งจากที่สนามบินสุวรรณภูมิ ไปจนสุดทางที่มาบตาพุธนะครับ ความเร็วในการขับขี่เฉลี่ยเนี่ยอันนี้ก็จะอยู่ที่ราวๆ100ถึง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้ในแต่ละครั้งนะครับผมก็คือเรื่องของลักษณะการขับขี่เนี่ยคือแม้ว่าตอนที่เราขับขี่เราจะพยายามทำให้ได้ตามที่เราบอกไปขนาดไหนก็ตามทีเนี่ยด้วยสภาพจราจรในแต่ละครั้งมันก็ไม่เหมือนกันเนาะมันก็เลยจะมีจังหวะที่เร่งที่แซงที่อะไรพวกนี้เนี่ยที่แตกต่างกันออกไปอยู่บ้าง แต่ละรอบเนี่ยที่ทดสอบคือต้องลุ้นมากนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วก็จะมีผลกับการทดสอบหรือเปล่า อย่างฝนตกรถติดหน่อยเนี่ยอันนี้เรียกว่าก็อาจจะมีผลที่เปลี่ยนแปลงไปได้เลยเนาะรอบแรกๆที่ไม่ได้อยู่ในตารางเนี่ยอันนี้ก็จะมีความผิดพลาดในการจดผล แล้วก็น้ำมันเนี่ยมี 6 ตอนเติมด้วยนะครับ
อุ้ยน้ำมันหกน้ำมันหกน้ำมันหกปล่อยแล้วพี่
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ปล่อยแล้ว
คือเรียกว่าอะไรที่ส่งผลต่อการทดสอบเนี่ยคือเราก็ต้องทำใหม่หมดเพื่อความแม่นยำนะครับมันเลยต้องวิ่งไปรวมเนี่ยเกือบ 2,000 โลได้ รวมเวลาทดสอบทั้งหมดเนี่ยก็คือ 3 วันเต็มนะครับกว่าที่จะสรุปออกมาว่ามันไม่ต่างกัน คือเรียกว่าหลังจากที่เราทดสอบเสร็จเนี่ยก็มีคิดอยู่เหมือนกันนะครับว่าที่หลายๆคนพูดต่อๆกันมา หรือว่าสรุปกันมาก่อนหน้านี้เนี่ย คือเขามีการควบคุมการทดสอบยังไงบ้าง หรือว่าเป็นที่ความรู้สึกซะมากกว่านะครับ เพราะผมก็มองว่าถ้าเกิดว่าลองแค่ทีเดียวแล้วก็สรุปเลยเนี่ยผมว่าก็อาจจะคลาดเคลื่อนได้อยู่เหมือนกันนะ ฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะเริ่มอยากจะรู้ใช่ไหมครับว่าสรุปแล้วเนี่ยน้ำมันของถัง A B แล้วก็ C เนี่ยอันนี้มาจากปั๊มไหนกันบ้าง อันนี้ผมก็จะบอกตอนนี้แหละว่าผมไม่บอก คือการทดสอบครั้งนี้เนี่ยคือเราไม่ได้อยากที่จะมาชี้ว่าน้ำมันของปั๊มไหนวิ่งได้ไกลที่สุดด้วยนะ หลักๆเลยคืออยากจะมาทดสอบก่อนนะกันว่ามันแตกต่างกันขนาดไหน ซึ่งผลการทดสอบที่มันออกมาแล้วก็คือมันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะครับ แล้วการที่ผมบอกตัวเลขไปเนี่ยอันนี้มันจะกลายเป็นความเสี่ยงหาว่าผมจะไปเชียร์ปั๊มนั้นปั๊มนี้ ซะมากกว่า แต่ว่าผมบอกแค่ว่าอันนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นน้ำมันจากปั๊มแบรนด์ไทยทั้ง 3 ถังละกัน แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยคือถ้าเกิดว่าใครมีประสบการณ์อย่างไรเนี่ยยังไงก็มาพูดคุยมาแชร์กันในคอมเมนต์ได้นะ อันนี้ผมไม่ได้ปิดกั้นละกัน ส่วนว่า จะเลือกเติมอันไหนเนี่ย อันนี้ผมว่าก็น่าจะเลือกเติมตามความสะดวกกันซะมากกว่าเนาะ ถ้ามันจะหมดมันก็ต้องเติมแหละ ถ้าเลือกได้ ถ้าส่วนตัวนะ อันนี้ผมก็คงเลือกที่แบบหน้าตาของปั๊มก่อนนะว่ามันดู ใหม่สะอาดดีหรือเปล่าดูปลอดภัยหรือเปล่าอะเนาะ ถ้าห้องน้ำสะอาดอันนี้เราก็ค่อนข้างที่จะโอเคแหละนะครับคือส่วนตัวจะค่อนข้างชอบพักรถทีนึงอ่ะก็ยืดเส้นยืดสายไปทำลงอะไรไปซื้อของมากินบนรถอะไรมานี่ไงก็เลยจะรู้สึกว่าชอบไปเข้าปั๊มลักษณะแบบนี้เนี่ยมากกว่านะครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างใครชอบปั๊มไหนไม่ชอบปั๊มไหนอย่างไรหรือว่ามีอะไรอยากจะแชร์เนี่ยยังไงก็มาพูดคุยบอกกันสักนิดหนึ่งแล้วกันในคอมเมนต์นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ละกันนะครับผมแล้วก็ยังไงมาเจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ